สวัสดีที่ทุ่งนาจ้า บุญหล่น โอเลี้ยง ลาเต้ เราเล่นครับ ที่ตัวนั้นหลับครับ ไม่สนใจแล้วครับ ทีนี้ตื่นใหม่ครับ ครับไปดูลูกๆก่อนดูลูกๆก่อนนะเจ้าสลัมสแลนเลย มะลิ มะลิ <laughs> อีปองปองน้องหมอก อะไรลูกอืมใช่หนังอืม